ามสองหนึ่ง action อ่าเชฟตุ๊กทำอะไรครับตอนนี้
ข้าวผัดกุ้ง วันนี้ทำข้าวผัดกุ้งให้กินนะคะ
มีมีมีเคล็ดลับยังไงบ้างครับ
ทำนานๆให้หิวเยอะๆ แล้วก็จะอร่อยเอง อันนี้เป็นเคล็ดลับความอร่อย ทำแปดโมงกินสิบโมงครึ่ง
แล้ว
อร่อยรับรอง
ไหนไหนมีโชว์โชว์ลีลาโยนโยนนิดนึงฮะ
จะไม่ได้กินกันเลยนะ อาจจะไม่เหลือกุ้งให้กินกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเชฟตุ๊กทำเนี่ย ไข่ไข่จะเคลือบข้าวทุกเม็ด
ไข่
ข้าวสีทอง
ไข่จะเคลือบข้าวทุกเม็ด
ใช่
รู้ไหมทำยังไงพี่เต๋า
ไม่รู้ครับ
ต้องเอาไข่อ่ะ
ผมเคยอ่านแต่ในการ์ตูน
คลุกในข้าว เอาไข่คลุกในข้าวก่อนพี่ ข้าวเป็นสีทองจริงนะ
เคยอ่านในการ์ตูน
เอาไข่คลุกในข้าวเลยอ่ะ
ที่เห็นเป็นชิ้นๆนี่คืออะไรครับบ้างครับเนี่ย
กุ้งเหลือจากเมื่อวาน
อ๋อกุ้งเหลือยังเมื่อวาน
เหลือจากเมื่อวานตื่นมาแต่เช้ามาทำกุ้งเนี่ย เหลือเยอะมากซื้อมาเยอะมากแต่หอยไม่พอกิน
แล้ว มื้อมื้อเมื่อวานนี่ก็รู้สึกว่าเชฟตุ๊กจะเป็นคนลงมือเองด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
หอยแมงภู่เป็นไงบ้างครับ
ได้กินสองตัว หอยแครงตัวหนึ่ง
หอยแครงหลายตัว
ไม่ทันเลยอ่ะ ตอนบอกให้ซื้อไม่เอาไม่เอาโลเดียวพอแล้ว
แล้วเป็นไงครับ
ไม่ทันได้แหลกไม่ทันแหลกกันเลยอ่ะ
ที่แค่คนละตัวสองตัว
ก็บอกแล้วโลนึงมันมีแต่เปลือก
โอ้โหพี่ พี่ไม่ไปดูหอยตอนบ้านพี่น้อยอะเหลือบานเลย
ตอนนั้นกับข้าวมันเหลือเยอะจริง
บ้านพี่น้อยคือวันที่เราไปงานกิจกรรมนะ
ๆงานที่ว่าเลี้ยงครบรอบ
แล้วนี่แล้วนี่รอรอรอรับประทานเลยเหรอเนี่ย
ทีมทีมแตก วัน วัน
ครับ สั่งข้าวไว้ครับ
อ๋อ
วันบ้านพี่น้อยคือวัน the last day อะ
เออ
ลาเซ่
The day after tomorrow
มีมีจิ้งจกพักมาหลายตัวแล้วนะเนี่ย
วันที่ไอ้ปิ๊กทำให้ทีมเราแตก เพราะไอ้ปิ๊กเหรอครับ เราทีมเราเป็นอย่างนี้
พี่ตุ๊กทราบทราบข่าวปิ๊กหื่นนะฮะ
รถชนครับ
ว่าโฮโฮโฮเดนมันเละ
เละเลยครับ ชนชนแท็กซี่ครับแท็กซี่เย็บสามสิบเข็ม
มีอะไรจะฝากถึงปิ๊กหื่นไหมครับ
เมาไม่ขับครับ แล้วก็มีโคโยตี้ก็หัดโทรเรียกพี่ๆบ้างนะฮะ แม่งมันยัดโคโยตี้ทุกวันแต่ไม่เคยโทรหากูเลย มันนั่งร้านร้านเหมาะกับร้านมันมากครับ ชื่อร้านกระฉูด
อ๋อแล้วก็ฉูด
อ๋อไอ้โคโยตี้กระจูดนะ
อืม
อ๋อนี่นี่นี่ไข่
เฮ้ยเดี๋ยว
ต้องใช้เยอะงี้เลยเหรอฮะเนี่ย
ก็คนคนเยอะอะครับ ข้าวเยอะต้องใส่ไข่เยอะขนาดนี้
นี่นี่นี่เลี้ยงคนงานด้วยฮะ
เลี้ยงคนงานครับ
เดี๋ยวไข่จะเป็นยางมะตูม
ต้องไปปลูกเล็กมาทำ.